I'm for the head of for the is for the his for มาซีแม่เลยโอเคครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปครับสวัสดีครับผมนะเมื่อนี้เขาจะมาซุมนะฮะสำหรับก๊อตจิก๊อตจิไม่เข้ามาไม่ล่าสุดในอีวอลูชั่นนะพี่น้องป้องไปนะฮะอันดับแรกกดไลค์คอยพูดแปดสิบแปดบวกได้ไปได้พักกันได้กับไลค์คอมเมนต์มาเนี่ยครับผมนะเดี๋ยวมื่อนี้ที่มาจัดซูมึงว่ามันหมดหลายซ้ำใดนะเออนะฮะเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ยจดเพชรไว้มันเบิดซ้ำใดนะเอ้ยมันจะไม่หัวซาแล้วนะผมมีพิมพ์เขียวอันเก่าตั้งแต่สมัยมันพระเจ้าแปดหำพุนะครับผมนะนะผมมีพิมพ์เขียวอยู่สี่อัน แต่ว่าชุดนี้มันใส่พิมพ์เขียวสามอัน ผมหาแค่ขี้หินก้อนเออหินเจ็ดก้อนนะผมต้องการแค่ขี้หินเจ็ดก้อนนะผมนะนะเพื่อจะมาแลกชุดนี้นะผมเจ็ดก้อนเท่านั้นนะฮะเป็นกำลังใจคอยนะเพชรมีหนึ่งสามเก้าจุดจดใส่กันจุดใส่กันสี่เก้าเก้าเออจดไว้ก่อนเนี่ยว่ามันสิเบิดหลายทำไรสำหรับชุดก๊อตจีเดี๋ยวพี่น้องนะนะสำหรับชุดก๊อตจีนี้ผมจะหมดหลายซ้ำใดแล้วต้องรอรับชมนะกดเลยพี่น้องจะว่าดูลายมันว่าบักคามันก็เลยไปต้องการแค่ขี้หินเจ็ดก้อนนั้นนะครับผมต้องการแค่ขี้หินเจ็ดก้อนพี่น้องนะไปเรียบร้อยครับชิวๆไปครับเออเออหินเจ็ดก้อนเด้อจ้าเฮ้ยสองแล้วนะสองก้อนแล้วครับกิ๊บกิ๊บผมว่าผมแบบบ่เกลือผมบอกเลยบ่มีการเกลือหรอกนะอืมอืมอืมเออกดไล่ครับเป็นบึ้งซื้อนะเป็นกดไล่ก้อนค่อยบึ้งนี่ก็ได้เว้ยไปบ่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 พันกดไล่คอยหำหน่อยผมปล่อยให้มันเบรกเองแล้วรอบนี้ต้องได้แหละต้องได้แหละต้องโอ้ยเขียวมากว่ะโอ้ยอยากได้ขี้หินไหมสูวันนี้จ้าผู้เสียผู้สาวบ้านเฮาเด้อวันนี้ครับพี่จำหนูได้จำได้หนูน่ะใช่สมัยก่อนพี่ปิ้งกินบ่อยนะอืมใช่หนูนะพี่จำได้ฮะจะจำหนูไม่ได้แหละฮะหนูใส่คนละหนูติละวะเฮ้ยโอ้ยพี่ละหลงนี่เรียกว่าปิ้งหนูเนาะถูจำได้จำได้เขาด้วยปิ้งหนูแล้วเขาจำได้สิห้อยเบิร์ดไปเท่าไหร่แล้ววะน่ะ
แก๋วแก๋ว อ้ายไก่
ขอบคุณใบลาโอ้ my god thank you ครับผมอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อแม่บ่น่ะขอบัตรเปลี่ยนชื่อให้ไอ้กับเสียกูจักเทียแล้วบางทีก็ได้เสียไปเฮ้ยนะคันมีคนเสียหอดประมาณแบบหลายแสนแจกบัตรเปลี่ยนชื่อได้มันว่าเรียนนะเว้ยเอาเสียก่อนเสียให้มันคือมูให้บ้านน่ะเสียไอ้มันมูแบบขึ้นหัวผู้เสียนะเออเสียแบบนั้นแหละ โอ้ย โอ้ยอยากได้ขี้หินแม่สัว
รู้ว่าเค็มแต่ใจ
โอ้แต่ใจยังเฮ้ย รู้ว่าเค็มแต่ใจโอ้รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจ ใช่ล่ะ มีการสร้างห้องแจกบัตรเปลี่ยนชื่อจะเฝ้าไร อยากได้ก็สิให้แต่ว่าก็ บ่เสียดีถามเด้อบ่เสียดีถามเด้อบ่เสียดีถามเด้อ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเว้ย ไป
มาจ้าที่รักตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแซ่บกับปลาเผายั่วยั่วยั่วจ้า
ขอบคุณครับน้องอลิสาล่ะเว้ยก็เป็นเสียบแล้วล่ะ จงหัวป่าไว้จากหัวเลยเด้อ นั่นล่ะ เว้ย ไม่ขี้หินเจ็ดหน่วยอันเจ็ดอันนี่คือออกอย่างเออเมาสองเลยเป็นไงเอ้ย เออ เป็นไงเมาสองเลยเป็นไงโอ้โหไม่กอดนี่มันเมาสอง อ่ะพี่น้องกดไลค์มานะครับผู้ใดบ่กดไลค์ขอขอให้ไปซุ่มบ่ได้จ้าเสียขอให้เข้มได้ไหมสาธุใครไม่กดไลค์ขอให้เกลือ อืมขอให้เกลือหลายก็ผม สี่โอ้ยอีกสามหน่วยอีกหินอีกสามหน่วยทุกคน หินอีกสามหน่วยด้วยทุกคน เอ้ยมาอีกมาแล้วเว้ยเฮ้ย อีกสองอีกสองผมได้แล้วเว้ยอีกสองหน่วยเว้ย สวย สวย โอ้โหโอ้ยพี่เขียวว่ะ เฮ้ยพี่เขียวก็อยากได้ปะเนี่ยวะ เดี๋ยวต้องใส่หามคนละรุ่นเดี๋ยวต้องใส่หามคนละรุ่นเดี๋ยวต้องใส่หามคนละรุ่น เดี๋ยว ต้องใส่หามกดบ้าวะรุ่นนี้เดี๋ยวหาขวไหม อ่าเดี๋ยวให้มันจอดเอง อ่า อุ้ยขี้หินมาว่ะ อีกก้อนเดียวครับผมอีกก้อนเดียวครับโอ้ยชุดนี้ก็เปลืองแต่ว่า อ่า อ่า จอดขี้หินจอดขี้หินนั่นแหละ โอ้ย โอ้โหได้ละสัวโอ้โหได้ละสัวโอ้โหได้ละสัว แม่งเอ้ยวะ เอาเดี๋ยว แลกเลยเพชรเบิร์ดเท่าไหร่เพชรเบิร์ดเท่าไหร่เจ้าวะป๊าดจีทัว เว้ยรู้ว่าเค็มแต่เตรียมใจ ตั้งแต่เรียเป็นก็กินเค็มมาโดยตลอด อืม แลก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  เอาคือบ่ตึงขึ้นแบบนี้เอา บ่ตึงแบบเท่ๆนะบอกเว้ย บ่ตึงเลยบอกแบบเอาอย่างว่ากูแลกกับบ่ตึงเนี่ยวะ เฮ้ยก็บ่เห็นมันแบบสมนั่นเด้อ เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวเบิ้ง อ่าเพชรผลมีหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าลบหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชุดนี้ผมเบิดไปทั้งหมด หกพัน เว้ยแม่นป่ะล่ะเออ หกพันสามร้อยนะผม หกพันสามร้อยหกสิบเพชรนะครับ นะมีผู้ใดเบิดหน่อยก็ดีป่ะครับมีป่ะ มีใครหมดน้อยกว่าผมไหมครับหมดเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกัน หน่อยนะครับผม มีใครหมดน้อยกว่าผมไหมครับหรือว่าเบิดหลายกว่าผมมาคอมเมนต์มาซุ่มกันเด้อ มาคอมเมนต์มาซุ่มกันเด้อไม่ต้องซุ่มกันเอามาซุ่มกันเนี่ย แก้วเป็นไรรอป่ะ